อาจารย์ดรสมศักดิ์ เหมรักษ์นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาทัศนศิลป์ครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผม ผลงานที่ชื่อรูปทรงแห่งความทรงจำนะครับ เป็นผลงานประติมากรรมเซรามิก จากการพัฒนางานต่อเนื่องในเรื่องของการศึกษารูปทรงมนุษย์ ลักษณะ concept ก็คือลักษณะการความรู้สึกความเข้าใจรูปทรงมนุษย์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละช่วงเวลา เกิดจากการรับรู้รูปทรงที่เปลี่ยนแปลงของมนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะจากเงาสะท้อนหรือจากภาพความทรงจำหรือจากรับรู้รูปทรงจากความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน ฉะนั้นตัวผมเองก็เลยเอาความรู้สึกการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะมาจัดองค์ประกอบประติมากรรมขึ้นมาครับ การบันทึกเรื่องราวที่เราได้พบปะผู้คนหรือคนที่มีผลกระทบกับเราคนใดคนหนึ่ง แล้วก็นำมาสร้างเป็นเนื้อเรื่องจากการบันทึกเรื่องราวนั้นครับ ก็เลยใช้เป็นลักษณะ ผลงานคือรูปทรงของความทรงจำครับผม ส่วนขอบเขตของการสร้างสรรค์เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของงานประติมากรรมที่เป็นสามมิติจำนวนสี่ชิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้เทคนิค underglaze ก็คือการใช้สีแบบในกระบวนการเดียวกับงานจิตรกรรมสองมิติทั่วไปนะครับ เทคนิคสีน้ำหรือว่าเทคนิคสีน้ำมัน การจุดการแต้มการสร้าง texture ของพื้นผิวต่างๆ พวกนี้เพื่อให้มันเกิดเงาเกิดมิติของมัน จะเป็นขอบเขตที่สามารถศึกษาแล้วก็มันสามารถใช้กระบวนการหรือขั้นตอนพวกนี้มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการสร้างสรรค์งานเซรามิกอีกรูปแบบหนึ่งงานสร้างสรรค์พวกนี้ก็คืออยากใส่ผลการทดลองเรื่องสีเรื่องเส้นเพื่อจะสามารถให้ไปใช้เป็นตัวอย่างในการเรียนการสอนของเด็กได้ทีหนึ่ง ก็คือเป็นการรวบรวมเนื้อหาส่วนนั้น หลังจากนั้นก็นำมาสู่การสเก็ต นอกเหนือจากการสเก็ตร่างแบบด้วยดินสอเนี่ยก็คือการสเก็ตโดยการทำต้นแบบขนาดเล็กขึ้นมา เพื่อจะได้หมุน shape ดูรอบๆด้านว่ามันมีองค์ประกอบที่ลงตัวไหมหรือมันมีความ balance ลงตัวไหมก็คือเป็นรูปแบบสามมิติขึ้นมาในขนาดย่อส่วน แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการ test สี แล้วก็นำไปเผาในเตาพวกนี้นะครับก็ test สีในแต่ละขั้นตอน พอได้เฉดสีได้เราที่เราต้องการแล้วเนี่ยค่อยเริ่มดำเนินงานดำเนินงานก็คือขึ้นรูปทรงขึ้นรูปทรงโดยวิธีการสแลบดินเป็นแผ่นให้มันมีความบางเท่าที่จะทำได้ เพื่อหนึ่งก็คือเพื่อให้น้ำหนักมันเบา แล้วก็ยกหรือว่าเคลื่อนย้ายหรือติดตั้งได้สะดวก เปอร์เซ็นต์การแตกได้ได้มีการทดลองมาเรียบร้อยแล้วว่ามันเผาในอุณหภูมิที่สูงดินหดตัวน้อยแล้วก็มีรอยฉีกร้าวน้อยต่างๆพวกนี้หรือไม่มีเลยเนี่ยก็ขึ้นรูปเป็นปกติ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผ่านการเผาเผาเสร็จ แล้วก็นำมาตกแต่งโดยการเขียนสีเคลือบ แล้วก็ทำการพ่นเคลือบอีกทีหนึ่งแล้วก็นำไปเผาอีกครั้งหนึ่งพอเผาในครั้งนั้นเสร็จก็ค่อยนำออกมาแล้วค่อยมาประกอบเป็นรูปร่างเป็นชิ้นส่วนของมันแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นขึ้นมา แล้วก็นำไปแสดงครับ หลังจากที่สร้างสรรค์ก็ได้พบเรื่องของการใช้สีเฉดสีน้ำหนักที่แตกต่างแล้วก็มีการบันทึกเรื่องพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ผลงานชุดนี้ก็คือนำมาแสดงที่หอศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์โดยมีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับอาจารย์ทั้งห้าท่านในการประเมินผลงานเซตนี้ก็คือรูปทรงแห่งความทรงจำนี้นะครับซึ่งเป็นการแสดงอยู่ประมาณสามสัปดาห์หลังจากแสดงงานเนี่ยซึ่งสิ่งที่ได้จากงานเซตนี้เรามาประยุกต์ในการใช้สอนนิสิตของเราด้วยนะครับในเรื่องของรูปทรงการขึ้นรูปทรงในแบบวิธีการอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งนอกเหนือจากที่นิสิตเคยขึ้นแบบปั้นขดคอยแล้วก็โชอิงหรือการขึ้นดินแบบปกติใช้ตัวดินที่มีน้ำหนักเบาหรือว่าให้เขาใช้เรื่องของการจับจังหวะของธรรมชาติของดินในการต่อในการประกอบรูปทรงต่างๆขึ้นมานะครับหรือสร้างรูปทรงที่เป็นประติมากรรมอีกรูปแบบหนึ่งตัวนิสิตเองเนี่ยก็สามารถเอาตรงนี้ไปพัฒนาในงาน วิทยานิพนธ์ได้หรือว่าในการจะต่อยอดในส่วนงานสร้างสรรค์ของต่างๆของเขาได้อีกทีหนึ่งครับ ครับผมก็สามารถติดตามผลงานนะครับได้จาก Facebook แล้วก็ YouTube ของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับซึ่งในกลางปีหน้าก็จะมีงานแสดงของพวกคณาจารย์นะครับที่ทำเป็นโครงการไว้ที่หอศิลป์เจ้าฟ้านะครับหอศิลป์แห่งชาตินะครับในของสาขาทัศนศิลป์เราเองนะครับขอบคุณครับ